สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Magazine on M และไซกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะทางรถโดยสารเมโทรบัสนะคะเขามีกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ เรียกว่านะคะทำขึ้นมาค่ะ เพื่อตอบแทนและก็ขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่มาใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสค่ะ โดยจัดนะคะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ที่มีชื่อว่าคู่หญิงชายจ่ายสบาย สอง คน สามสิบ บาทตลอดสายค่ะ
พวกเรานะคะมานำเสนอสายรถเมล์ปพ สิบขีดสองและสิบห้าขีดสองค่ะ
สิบห้าขีดสองค่ะ
โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะน้องพลอยฟ้า
ก็โปรโมชั่นนะคะ ถูกสุดๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงชายตอนนี้นะคะถ้าขึ้นด้วยกันนะคะ จะจ่ายเพียงคนละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
เอาละค่ะไหนๆวันนี้นะคะไซก็เรียกว่านะคะนำเอาโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มนี้นะคะ มาแจ้งข่าวค่ะให้กับท่านผู้โดยสารก่อนใครเลยนะคะ เดี๋ยวไซค่ะจะพาท่านผู้โดยสารนะคะ ไปร่วมทริปค่ะ กับเพื่อนร่วมทริปที่จะมาแบ่งปันความสุขกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะเขาอยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะไปกันค่ะ เอาละค่ะไซแอบเห็นนะคะชายหนุ่มยืนอยู่คนเดียวทางด้านนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าจะไปไหนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 จากรถโดยสารเมโทรบัสนะคะ ไม่ทราบว่ากำลังจะเดินทางไปไหนคะ
อ๋อไปประตูน้ำอะครับ
ไปประตูน้ำแล้วกำลังจะขึ้นรถอะไรไปยังไงคะ
อ๋อไปบพสิบขีดสองอะครับ
นี่นะคะกำลังจะใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสเลยปาพสิบขีดสองประตูน้ำหมู่บ้านเศรษฐกิจแถวประตูน้ำนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะไซมีโปรโมชั่นดีๆมาอัปเดตกันค่ะ เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มเลยล่าสุดเลยนะคะ จากรถโดยสารเมโทรบัสนะคะ สนใจไหมคะ
สนใจครับ
นี่นะคะกับโปรโมชั่นนี้ค่ะ คู่หญิงชายจ่ายสบาย สอง คน สามสิบ บาทตลอดสาย ถ้าวันนี้ขึ้นคนเดียว ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าขึ้นกับชายเนี่ยเป็นชายกับหญิงแบบนี้ สามสิบ บาทค่ะ จากปกติ สี่สิบ บาทค่ะ ไปด้วยกันไหมคะ
ไปครับ
โอเคค่ะ แล้วอย่าลืมคราวหน้าเอาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนเพื่อนร่วมทริปแบ่งปันความสุขของทรายเนี่ยก็นั่งอยู่บนรถโดยสารเรียบร้อยแล้วสบายมากๆเลยเนาะแอร์เย็นมากค่ะเหงื่อที่แตกเมื่อกี้หายไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องโบ๊ทกันหน่อยดีกว่านะคะโบ๊ทคะปกติเนี่ยใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสเป็นประจำไหม
ประจำครับถ้ามาแถวนี้นะครับ
แล้วว่าปก อ๋อมาแถวนี้ก็นั่งสายนี้ทำไมไหนบอกหน่อยสิว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการเมโทรบัสคะ
ครับ ก็สบายดีครับก็แอร์ก็เย็นด้วยเราไม่ต้องยืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็คือกัปตันเขาขับรถดีมากเลยครับ
เออปลอดภัย
ครับ
แล้วก็บนรถโดยสารเมโทรบัสมีความพิเศษอีกนึงมีทีวีให้ดูด้วย
ครับ
ชอบรายการไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบสารคดีอะครับเกี่ยวกับพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออชอบรายการนี้ด้วยป่ะ
อ๋อชอบครับ <chuckles>
<laughs> นะคะอ่ะแล้วบอสคะถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมช่วยบอกต่อนะคิดว่ามันดียังไงบ้างคะ
อ๋อ อ๋อก็ประหยัดดีนะครับเราจะได้ชวนเพื่อนมาด้วยกันเยอะๆ <chuckles>
อืม จะได้ชวนเพื่อนสาวมาว่ากันเถอะนะเอาละค่ะไหนๆวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วนะคะไซก็อยากจะบอกต่อโปรโมชั่นนี้มากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะมีคู่หญิงชายพอดีเลยเดี๋ยวเราไปบอกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กับเขากันดีกว่าค่ะปกติใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสเป็นประจำไหมคะ
ประจำค่ะ
อ๋อไปใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะไซก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ จากรถโดยสารเมโทรบัสมาบอกกันนะคะ เรียกว่าปกติถ้าขึ้นเป็นคู่อย่างนี้หญิงชายนะคะ จ่ายสบายค่ะสองคน สามสิบ บาทตลอดสายเลยปกติมา สองคนต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
สี่สิบค่ะ นี่เพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงก็อยากบอกต่อโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่ยังเด็กอยู่เลยยังเป็นวัยรุ่นอยู่ทำไมคะถึงเลือกใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสอะคะ
รถสะอาดมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แอร์ก็เย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ดูแบบไม่ขยะอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะ ปกติมาคนเดียวขึ้น ยี่สิบ บาทใช่ปะถ้าเกิดว่าชวนเพื่อนผู้ชายมาด้วย หรือเป็นคุณพ่อพี่ชายน้องชายก็ได้นะคะ ขึ้น สองคนค่ะ มาเป็นคู่หญิงชาย สองคนนะคะ จ่ายสบาย สามสิบ บาทตลอดสายค่ะ สนใจไหมคะ
ก็สวยค่ะ ไว้วันหลังชวนพ่อมา
โอเคค่ะคราวหน้าอย่าลืมชวนพ่อมานะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะท่านผู้โดยสารเมื่อสักครู่นะคะ เราใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสมาจากนู่นค่ะ หน้ามหาวิทยาลัยสยามนะคะ ตอนนี้ไซพามายืนอยู่กันที่นี่ค่ะ กับหน้าสำนักงานนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ออกไปบอกโปรโมชั่นบอกต่อโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กับผู้คนแถวนี้กันดีกว่านะคะ ให้เขาใช้บริการกันเยอะๆค่ะไปกันค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้ไซเจอผู้โชคดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบอกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กับเขากันดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากรายการ Magazine on M นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ๋ยค่ะ
อุ๋ยนะคะ น้องอุ๋ยกำลังจะออกเดินทางไปไหนรอรถอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ไปพันทิปอะค่ะพี่
ไปพันทิพย์นะคะ เข้าทางเราเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางรถโดยสารเมโทรบัสนะคะกำลังมีโปรโมชั่นดีๆค่ะ มีชื่อว่าคู่หญิงชายจ่ายสบาย สองคน สามสิบ บาทตลอดสายค่ะ ปกติขึ้นคนเดียว ยี่สิบ บาท ขึ้น สองคนก็เป็น สี่สิบบาท สี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องชวนคุณพ่อ พี่ชายน้องชายมีไหม
มีค่ะ
มีอ่าชวนมาเป็นคู่กันชายหญิงหญิงชายแบบนี้นะคะ ก็ได้รับสิทธิโปรโมชั่นดีๆ สามสิบ บาทแบบนี้ไปเลยนะคะ อย่าลืมบอกต่อนะ โอเคไหมคะเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
สิบขีดสองนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอุ๋ยเอาละค่ะ เราไปบอกความพิเศษนะคะ เราบอกต่อกันอีกดีกว่า ยังไม่จุใจใส่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครมาเป็นคู่บ้างหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาด้วยกันหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่หรือเปล่าคะ นี่ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อเต๋าครับ
เต๋านะคะ คุณแม่ล่ะคะ
ชื่อปานีค่ะ
อ๋อ นี่สองคนเลยเข้าทางเรามากๆเลยค่ะกำลังจะออกเดินทางไปไหนกันคะ
ไปถนนวิทยุครับ
ไปถนนวิทยุผ่านพอดีเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มีโปรโมชั่นวันนี้จะมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกันค่ะแม่ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นคู่แบบนี้ คู่หญิงชายนะคะ จ่ายสบายสองคน สามสิบ บาทตลอดสายค่ะ ปกติขึ้นรถโดยสารเมโทรบัสอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับผม
นะคะ ปกติขึ้นคนเดียว ยี่สิบ บาทใช่ไหมสองคนกับคุณแม่ก็ สี่สิบ บาท แต่ว่าโปรโมชั่นนี้จ่ายเพียงแค่ สามสิบ บาท ชอบของลดราคาไหมคะแม่ ชอบนะคะ เดี๋ยวต้องรีบใช้บริการรถมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ รถมาแล้วนู่น สำหรับท่านผู้โดยสารคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้ได้ คู่หญิงชายจ่ายสบาย สองคน สามสิบ บาทตลอดสายได้นะคะ ที่ Metro Care Center ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะไซมีความพิเศษมามอบให้ค่ะ นี่นะคะ ใครที่อยากได้บัตร Metro Pass นะคะ เรียกว่าท่านผู้โดยสารคนไหนที่ตอบคำถามถูก สิบ ท่านแรกรับไปเลยนะคะ กับคำถามวันนี้ค่ะ ชื่อโปรโมชั่นดีๆในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไร สิบ ท่านแรกค่ะ ผ่านทาง Metro Care Center ก็รับบัตร Metro Pass ดีๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เวลาของไซหมดลงแล้ว อย่าลืมรีบตอบคำถามมานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ